คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้จังหวัดราชบุรีได้ออกมาตรการในการควบคุมและเฝ้าระวังโควิด -19 ออกมา 2 ฉบับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงกันที่เรื่องแรกก่อนนะครับเป็นมาตรการและเฝ้าระวังควบคุมโควิด -19 ในฉบับที่ 32 เดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงกันทีละข้อเลยนะครับ
คำสั่งจังหวัดราชบุรีที่ 2746/2564 เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 ฉบับที่ 32 ประกาศหรือคำสั่งจังหวัดราชบุรีฉบับใดขัดหรือแย้งกับฉบับนี้ให้ถือปฏิบัติตามคำสั่งจังหวัดราชบุรีฉบับนี้ ในหัวข้อที่ 2 นี้คือเรื่องของข้อปฏิบัติในการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับ คือ ให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าอย่างถูกวิธีตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข เมื่ออยู่นอกเคหสถาน หรือเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ในหัวข้อที่ 3 นี้นะครับเป็นมาตรการควบคุมแบบบูรณาการจำแนกตามพื้นที่สถานการณ์ โดยแบ่งดังนี้นะครับ ในวงเล็บที่ 1 เป็นเรื่องของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาทุกประเภท ที่มีนักเรียนตั้งแต่ 120 คนขึ้นไป ให้งดใช้อาคารหรือสถานที่ เพื่อจัดการเรียนการสอน การสอบการฝึกอบรม หรือทำกิจกรรมใดๆ ในรูปแบบของการเรียนการสอนในโรงเรียน หรือที่เรียกว่าออนไซต์นะครับ จนถึงวันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะครับ ร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มให้บริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มในร้านได้ไม่เกินเวลา 5 ทุ่ม โดยห้ามการดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านนะครับ ข้อต่อไปครับ สนามกีฬาสถานที่ออกกำลังกาย ยิมฟิตเนส สามารถเปิดให้บริการได้นะครับ แต่ไม่เกินเวลา 3 ทุ่ม และจัดแข่งขันกีฬาได้ แต่ต้อง จำกัดจำนวนผู้ชมในสนาม และมีมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนด ถัดไปครับ ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ สามารถเปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติเลยนะครับ แต่ให้จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการ และให้งดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ส่วนที่เป็นตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมสวนสนุกเนี่ยให้งดบริการนะครับ และข้อนี้ครับกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าปลีกที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง ตอนนี้จะเปิดได้ตั้งแต่เวลาตี 4จนถึง 5 ทุ่มเท่านั้นนะครับ หัวข้อถัดไปครับ หัวข้อที่ 4 การห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค ก็คือห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันเกิน 50 คน เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับ ก็คือสำหรับงานประเพณี งานบวชงานแต่งงานศพถามว่าจัดได้ไหม ก็คงต้องให้เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นคนให้คำตอบครับ เพราะต้องยื่นขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรต่อนายอำเภอในท้องที่ ก่อนมีการจัดกิจกรรมไม่น้อยกว่า 15 วันทำการ แต่สำหรับงานศพก็ ลองประสานกับเจ้าหน้าที่ดูนะครับ คงไม่ต้องถึง 15 วัน เพราะว่าเป็นงานที่เราไม่ได้รู้ล่วงหน้านะครับ เป็นการประสานเพื่อให้เจ้าหน้าที่มาดูแลในเรื่องของมาตรการควบคุมและเฝ้าระวังโรคนั่นเองนะครับ มีการคัดกรอง มีเรื่องของ มาตรการต่างๆที่จะต้องปฏิบัติ หัวข้อที่ 5 ครับ มาตรการปิดสถานบริการหรือสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค ในหัวข้อนี้ก็ไม่ได้พลิกความคาดหมายอะไรนะครับ เป็นเรื่องที่ยืดระยะเวลาคำสั่งปิดนี้ไปมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หัวข้อย่อยแรกนะครับ เรื่องของปิดสถานที่ชั่วคราวจนกว่าจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น สถานที่ที่ว่านี้ก็คือสถานที่เล่นการพนันทุกประเภทตามกฎหมายว่าด้วยการพนัน ไม่ว่าจะเป็นชนไก่กัดปลาชกมวยวัวลาน สนามซ้อมชนไก่ มาดูที่ข้อย่อยที่ 5.2 นะครับ ปิดสถานที่ชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 โดยมีสถานที่ดังนี้นะครับ 1. สถานบริการ สถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ 2. สถานที่ประกอบกิจการอาบน้ำ กิจการอาบอบนวด หรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน 3. โต๊ะสนุกเกอร์ บิลเลียด หรือการละเล่นอย่างอื่นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ข้อที่ 4 นะครับ สวนสนุก สถานที่เล่นโบว์ลิ่ง ตู้เกม หรือเครื่องเล่นเกมทุกประเภท ข้อ 5 สนามเด็กเล่น เครื่องเล่น บ้านลม บ้านบอล หรือเครื่องเล่นอย่างอื่นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ข้อที่ 6 ร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ต ข้อที่ 7 นะครับ สระว่ายน้ำ สวนน้ำ หรือสระน้ำเพื่อการเล่นกีฬาหรือกิจกรรมทางน้ำในบึง หรือกิจการอื่นๆ ในทำนองเดียวกัน ข้อที่ 8 ครับ สถานประกอบกิจการอาบน้ำ อบไอน้ำ อบสมุนไพร ข้อ 9 สถาบันลีลาศหรือสอนลีลาศ ข้อที่ 10 ครับ นวดแผนโบราณ นวดไทย นวดเพื่อสุขภาพ ยกเว้นการนวดฝ่าเท้าให้เปิดดำเนินการได้ตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนด ข้อที่ 11 ครับ สถานรับเลี้ยงเด็ก ยกเว้นสถานที่รับเลี้ยงเด็กในโรงพยาบาล และที่มีการรับตัวไว้พักค้างคืนเป็นปกติธุระ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กก่อนวัยเรียน 12 ครับ สนามมวย โรงเรียนสอนมวย ค่ายมวย โรงเรียนสอนหรือฝึกซ้อมศิลปะป้องกันตัว ทั้งของภาครัฐและเอกชน รวมทั้งงดการจัดแข่งขันมวยทุกรายการ ข้อที่ 13 ศูนย์พระเครื่องพระบูชาและสนามพระเครื่องพระบูชา 14 ครับ โรงภาพยนตร์ โรงมหรสพ และการฉายหนังกลางแปลง สุดท้ายครับ 15 ครับ สถานที่มีการแสดงหรือการละเล่นสาธารณะ หัวข้อถัดไปนะครับ เป็นข้อที่ 6 นะครับ มาตรการตรวจสอบเข้มงวดกับสถานที่หรือกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคแบบกลุ่มก้อน โดยให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดในการตรวจสอบสถานที่หรือกิจกรรมที่มีความเสี่ยง เช่น โรงงาน สถานที่พักของแรงงานต่างด้าว หรือสถานที่อื่นๆ ให้เป็นไปตามเงื่อนไข เงื่อนเวลา การจัดระบบระเบียบ รวมทั้งมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนด หัวข้อที่ 7 ครับ มาตรการเกี่ยวกับการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว โดยข้อนี้ให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ของจังหวัดต้นทางและจังหวัดปลายทาง พิจารณาอนุญาตให้แรงงานต่างด้าวเดินทางเพื่อทำงานข้ามจังหวัดได้ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค เพื่อให้การบังคับใช้มาตรการควบคุมการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวในแต่ละเขตเป็นไปอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ทั้งนี้ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามแนวทางที่ทางราชการกำหนดในการเฝ้าระวัง ถัดมาครับข้อที่ 8 มาตรการปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้ง ข้อนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่เป็นการสนับสนุนให้ปฏิบัติงานที่บ้านหรือ work from home อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ต้องไม่กระทบกับ การให้บริการของประชาชน ข้ามไปเลยครับ ข้อที่ 9 ครับ การผ่อนคลายสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ อันนี้อาจจะดูไกลตัวคุณผู้ชมไปนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ทางสถานีอย่างเช่น TBS ของเรานี้ต้องปฏิบัติตามนะครับ ก็คือการดำเนินการภายใต้มาตรการจำกัดบุคคลที่เข้าร่วมการถ่ายทำและทั้งนี้ผู้จัดให้มีการถ่ายทำรายการต้องเสนอมาตรการป้องกันโรคและการจัดระเบียบที่เป็นลายลักษณ์อักษรต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดข้ามไปเลยครับ หัวข้อสุดท้ายครับ หัวข้อที่ 10 มาตรการป้องกันโรค ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ก็คือมาตรการควบคุมโรคมาตรการป้องกันโรคตามที่ราชการกำหนด ก็คือข้อนี้แหละครับ มีอะไรบ้างก็มีเรื่องของการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การคัดกรองการป่วยทางระบบทางเดินหายใจ การสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า เว้นระยะห่าง 1 เมตร ควบคุมผู้ร่วมกิจกรรมไม่ให้แออัด ก็มีหลักเกณฑ์การคิดก็คือขนาดพื้นที่ไม่น้อยกว่า 4 ตารางเมตรต่อคน นะครับ แล้วก็มีการจัดให้ มีที่ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค จัดให้มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของสถานที่ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นก่อนการทำกิจกรรม ระหว่างทำกิจกรรม และก็ภายหลังกิจกรรมด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการลงทะเบียนเข้าและออกจากสถานที่ การใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ จบเรื่องของคำสั่งจังหวัดมาดูกันที่ประกาศจังหวัดอีกหนึ่งฉบับนะครับ เป็นเรื่องของการขอความร่วมมือประชาชนให้งดการเดินทางออกนอกเคหสถานหรือสถานที่พำนักฉบับที่2 ใจความสั้นๆง่ายๆครับ ขอความร่วมมือให้งดเดินทางออกนอกเคหสถานหรือสถานที่พำนัก ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มถึงเวลาตี 4 ของวันถัดไป เพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ยกเว้น มีเหตุจำเป็นที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และนี่ก็คือ การสรุป ทั้ง2ฉบับนี้นะครับ ที่เราจะต้องเริ่มปฏิบัติกันในวันนี้คือวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม